ท not, ุกคนมาสรุปนกป่ะนี่มองตสองคนสามสี่เฮ้ยท่านไกยอาเฮ็ดคือบุญวีนุ๊ผู้น่ะโหหก้าหกเจ็ดเจ็ดต่วะิงคน ก้าบสบายดีเพราะไหพี่น้องเมื่อนี้กะเปิดคลิปกลางคืนนะไปหาการทุกคนเลยมื่อวนนะี้ไปหาการไปสามคนมื่อานี้การกับก,การกับปอมการน,นกการเทตเห็นพี่เก็เอาอันนั้นทุกคนเลยไปติตตามรับชมเดี๋ยวทุกคนแต่ามืดเลยเพราะไปกลางคืน,นิดตามรับชมเดี๋ยวเพราะมันระดับแต่ตอนนี้ได้นกตัวนึงทุกคนเลย นี Workers, ่คนได้นกตัว hmm. น no, mm ึงเลยกไได้ถ่ายให้เบิ้งตอนเขายิงนปไปลุ้นน้ำเดียวมันนี่มันละได้บ่ติดตามตอนต่อไปทุกคนติดตามมึงอาลได้ีเดยเด้โอ้ขีรักเลยคนไอเท็กะไอเท็้วตายล้วตาลวไเท็หน้าลเลยลแลเฮ้ยเท็นไได้น

เห็นนกเห็นคนเลยโอ้สองตัวโอ้ป่นกลเสด็จมทมพูีถ่ายคลิปอยู่เลยขโมยยิงขโมยแสดงเลยมีได้จอยโอยไปเลย มาได้กินนกสูงคำนั้นอกมีตายอยูน่นมียมีตา่ดนสูงอือ่ะทุกคนน้งองป้าได้มั้งงั้นตัวงูงลกงูลายซ้ำอือ เาเห็นงูทุกคนงูสว่ิงงั้นให้งูสว่งิงทุกคนเดี๋ยวมึงเอากล้องมา้งงูีุ่ยิงการต่อห้าไม่เอาเอามาได้กินงูทุกคนนะการต่อ เดี๋ยวยิงนกอยู่นี่เมื่อกี้นี่ทุคนนะได้กโตเฮ้ยอ๋อได้สองตัวใช่ไหมทุกคนโอ้ยดิ้นไปเจอกินเด่นอ่ะเดินนะเห็นอยู่ในสี่ตัวบุกเข้ามาเนาะเห็นตัวเล็กขึนนู่นข้ามข้างจ้ำใช่เออชื่อคนมันแล้เนาะเยอะใช่ไหมคนปูในนึงเออแหะทุกคนนกมันนอนในป่าอ้อยคนเด่น เออในนั้นแหละในนั้นแหนนนละโอ้นอนป่าอ้อยทุกคนค่อยมามีท่านค่อยย่างนมรังค่อยลงไปเบิ้งดอนทางนมกินลงนี่แหละตัวหนึ่งทุกคนนะบินมานี่ตอนนี้แหละชิลเบาปะบินมาน Đi mất Đi mất Bình cái con ơi Mới nhìn xem Đi Bình cái con Thủy lương tàu đây thôi Thôi đây con

nhìn đốt. nhìn cứ như không tụi con đây da <laughs> <laughs> mình muốn với tụi con đây mấy cái mốt của nó mình muốn <laughs> ไม่ขีดโมดคุระยะมันมุนสุดท้ายไม <า S 1> ่ได้ทุกคนนะโตอลูกถุนโตายแหละเลืงเอาได้เลยเลืองเอาได้เลยเมดพลยโอ้ยได้ทายซ้ำว่าบิทันทุกคนสี่โตทุกคนเลยสี่โตได้สองโตทุกคนเล ตั้งรถอ่ะค่ะมันเห็นนอนมันมีเห็นนกพี่โรยนี่ให้กลับมาแล้วทุกคนเลยวันนี้เมื่อบ่งอยู่ห้องเมื่อบ่งมีทางนกเมื่อสรุปเดียวมันอะไรจกโตไม่ลายโตอยู่ได้แต่ว่ามีถ่ายเมืเบิ่งเนาะตอนยิ่งกัตอนการกันเมื่อกางการพูดนะถ่ายเมืเบิ่งตอนเมื่อยนั่นอ่ะมันได้ได้จะโต คือมีตั้มกว่าห้าหกตัวคนในมไหมนี่นะมันอยู่ได้พุ่นเนาะคุณยิ่งอยังก่อนพุ่นเนาะคอยถือแอ๊กนะซึ่งคู่ซึ่งนะสายคู่เนาะแล้วเมื่อนับเบิองทุกคนมาได้เจ็ดตัวทุกคนมาสรุปนกป่ะนี่มันใช่ไหมมันนกต้องสองคนสามสี่เฮ้ยต่นท้าย อาเิ็ดคือบนวีนนะโหห้าหกเจ็ดเจ็ดต่บ้าตัวเรื่องทุกคนนกเขาหญ่หน่นี่เนาะแปดเลยอีแม่นกเขา้แกนกเขาห่นี่แหญ่เปนก้นบึงไตีนโตกระตทุกคนได้แปดโต่ยนทุกคนได้แปดโตทุกคนเล โ,โอ้มานว่ามันนี่เอาเรื่องเอาเรื่องนิรายทุกคนเลยพ่อตัวนี้มุนคาบันซ้ำมันจะตัวซ้ำไม่ได้ตัวจะซ้ำนะเอ้าตัวจะซ้ำซ้ำไม่ซ้ำแต่อยู่งซ้ำไปเมื LIKE ่อทุกคนเลยมานี่อายุฮานอนทุกคนเลยน้าทุกคนมาจี้เลยวันนี้นี่จีแล้วเรียบร้อยลรถคนเรียบร้อยมานี้ก็เข้ามาไปจ่อ

คันเกอรคาบโนคันโฮกเทมพ้นงนี้ทุกคนเลยจะเสียบเด็บมึงจะคืนซุยซุยสิจะเทียในเชิญนนันลายเันเลยคือลายเข้มคือลา<ว>ยห<ว>ูพิงคน<อ> ไปแต่แซ่บคนนั้นกินเริ่มออกว่ะสองปิงคนไหนธรรมดาได้นี่ยเดือแซ่แบพริกดาแล้วป้อนเริ่มเป็นทองทองอสุดยอดเลยริดก,กันมาทำซุยๆไปไปแต่แซ่บ

xuống lăm tay ngay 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 เ,เม,มียวเข้ามากครับนี่ผมก,กินมั้มทนยังเข้าของผมเลยัมมาทุกคนเดี๋ยวสุกไหมล่ะกินมังด้วยืมมากับพีดอ๋าต้นกล้วยแซบนี่ มันนี่ก็กินทุกคนเลยแต่ไปได้ทายเพิ่งก,ก,ก็ตอนกินเลยคลิปนี้ก็อาจจะได้จบเพลงชมนี้นนทุกคนเลยอขอบคุณท,ที่ติดตามเลยครับสมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี